สวัสดีครับ ช่อง Souls Lover นะครับ ถ้าคุณชอบเกมตระกูล Souls เราคือเพื่อนกันนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับ จะมาแนะนำวิธีการปราบ Boss Maneater แบบง่ายๆนะครับ เนื่องจาก Boss Maneater เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวที่ผู้เล่นรับมือได้ยากนะครับ เนื่องจากด่านของเขาเนี่ยเป็นทางตรงยาวๆ แล้วก็เป็นเหวให้ตกลงไปตายได้ง่ายๆนะครับ เพราะว่า Boss จะมีวิธีการพุ่งชนอะไรหรือว่าบางทีผู้เล่นกลิ้งเองก็ตกลงไปตายเองได้ง่ายๆนะครับ ก็จะปราบได้ค่อนข้างยากพอสมควร ทีนี้ Boss Maneater ค่อนข้างแพ้ไฟอย่างหนักนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการปราบง่ายๆ โดยการใช้เวทนะครับ ที่ชื่อว่า Fire Storm ใครที่ยังไม่มีเวทชนิดนี้นะครับ มาซื้อได้ที่แม่มดยูเรียนะ ครับ
Are you sure?
ก็จะต้องใช้ soul ของ Dragon God แรกนะครับ อันนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้แลกก็มาแลกตรงนี้ แลกเสร็จก็ติดตั้งนะครับ ซึ่ง Fire Storm เนี่ยต้องใช้ Magic Memory ถึง 3 ช่องด้วยกันนะครับ นั่นหมายความว่าต้องอัพ INT อย่างน้อย 18 นะครับ ถึงจะได้ Magic Memory 3 ช่องนะครับ ก็ติดตั้งไว้เลยนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ก็แน่นอนนะครับคาถาจะยิงเวทก็ต้องมีคาถา มือซ้ายแนะนำว่าให้ถือ Kris Blade เอาไว้นะครับ จะทำให้พลังเวทรุนแรงขึ้นนะครับ แล้วก็แหวนนะครับ ถ้าใครมีแหวน Magical Sharpness นะครับ ติดตั้งไว้ด้วยก็จะยิงเวทได้แรงขึ้นนะครับ ผมก็จะติดไว้เลยนะครับ พร้อมแล้วก็ไปลุย Boss Maneater กันเลยนะครับ ก็จะเป็น Boss ที่ประจำอยู่ที่ด่าน 3-2 นะครับ เดี๋ยวข้ามไปหน้าห้อง Boss เลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าห้อง Boss Maneater แล้วนะครับ ก็เตรียมของให้พร้อมนะครับ คาถานะครับ Kris Blade แหวน Magical Sharpness ถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะครับแหวน เพราะว่าจริงๆไม่มีแหวนก็ยิงแรงมากอยู่แล้ว แล้วก็เตรียม Ace Spike ไว้นิดนึงนะครับ เอาไว้เติมเวท ไม่มีอะไรเลยครับ ก็คือกดใช้เวทเนี่ยมันก็จะตายอย่างรวดเร็วเลยครับ ล็อกเป้า ตายแล้วนะครับ หนึ่งตัว อย่างรวดเร็ว เติมเวทไว้นะครับ รออีกตัวมา ง่ายจนเรียกว่าโกงก็ว่าได้นะครับ <laughs> ก็ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ ง่ายมาก ไม่ถึง1นาทีนะครับ ประมาณ 20 วิ ส่วนใครอยากบูก็ไม่ว่ากันนะครับ ใครอยากบูก็บูสนุกดีตัวนี้ หลบไปหลบมาก็ระวังตกนะครับ อย่าลืมเก็บของในด่านด้วยนะครับ จะมี Moonshot Sword แล้วก็มีอยู่อีกชิ้นหนึ่งข้างหน้า ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างหน้าก็เป็น Archstone ละ ถ้าใครสู้แบบบูระยะประชิดก็ผมแนะนำว่าพยายามถ้าสู้แบบไม่ล็อกเป้าได้ก็จะดีนะครับ เพราะว่าเวลาล็อกเป้าเนี่ย เวลาศัตรูไอ้ Boss Maneater มันกระโดดไปกระโดดมาเนี่ย ตัวเราจะโดนเหวี่ยงตามเป้าที่เราล็อกนะครับ แล้วเราอาจจะกลิ้งไปในทิศที่เราไม่อยากจะไปได้นะครับทำให้เรากลิ้งตกได้ง่ายๆ ส่วนถ้าใครอยากปราบง่ายๆก็วิธีนี้เลยนะครับ ใช้ Fire Storm 20 วิครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่ยังติด Boss Maneater อยู่นะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะมาแนะนำเทคนิคอะไรดีๆ แล้วก็วิธีการปราบ Boss ตัวต่อๆไปใน Demon's Souls Remake อีกนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ